สวัสดีครับ หมูมาแชร์วันนี้จะมาสอนการถ่ายภาพกระโดดสูงๆนะครับจากโหมดโปรกัน อันดับแรกเข้าไปที่กล้องก่อนนะครับ จากนั้นไปที่อื่นๆ จากนั้นเลือกโปร ก็ในนี้จะมีให้เลือกหลายเลนส์เลยล่ะครับ เช่นเลนส์ Wide Ultra Wide Tele ในที่นี้ขอเลือกไปที่เลนส์ Wide หรือเลนส์หลักนั่นเองนะครับ จากนั้นปรับค่าง่ายๆเลยนะครับ สองตัวนะครับ ตัวแรกคือปรับ ไอ เอส โอ ก่อนนะครับ ตอนนี้แสงสว่างค่อนข้างจะมาก ผมขอปรับไปที่ สามพันสองร้อย แล้วกันนะครับ เพื่อให้ speed shutter สามารถปรับได้ไวแล้วก็ภาพไม่มืดนั่นเอง ส่วนตัว speed shutter พยายามปรับลงมาหรือว่าปรับมาทางซ้ายให้ได้มากที่สุดแล้วครับ แต่ว่าสังเกตดูภาพยังคงสว่างแล้วก็ไม่มืดนะครับ ซึ่งแสงในแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเย็นๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย ก็หรูแล้วครับ ตอนนี้ผมขอปรับไปที่สัก สี่พัน แล้วกันนะครับ จากนั้นเทคนิคที่ทำให้เราดูกระโดดสูงมากๆ แม้ความจริงจะกระโดดไม่พ้นตัวหลังแมวก็ตามนะครับ นั่นก็คือพยายามแพนกล้องให้ต่ำลงนะครับ เวลากระโดดพยายามยกขาขึ้นด้วยนะครับ และเวลาที่กระโดดเองพยายามยกขาขึ้นนิดนึงนะครับ รับรองภาพที่ได้มาจะดูกระโดดสูงมากๆเลยละครับส่วน อี พี หน้าจะมีเทคนิคอะไรมาแชร์ เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ